สวัสดีครับในวันนี้นะครับ ผมและเพื่อนๆมาทัวร์ map ที่เรียกว่า Minecraft ประเทศไทยเนี่ยวันนี้เราจะแบ่งแยกเป็นโซนๆนะครับโอเคใช่ไหมโอเคทุกเพื่อนๆกด M เลยครับถ้าเกิดรู้กันนะฮะเมื่อเรากด M นะครับเราจะเห็น map เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นโซนๆนะครับก็คือโซนที่เราอยู่จะเรียกว่าโซนเมืองนะครับจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าเมืองหลวงนะฮะส่วนโซนที่อยู่ทางซ้ายล่างนะครับจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าตลาดน้ำนะครับส่วนโซนที่อยู่ตรงข้างล่างนะครับกลางกลางนะครับจะเรียกว่าโซนทุ่งนาส่วนขวาล่างนี้จะเรียกว่าโซนวิถีพื้นบ้านนะครับส่วนทางขวานี้จะเรียกว่าโซนงานวัดนะครับส่วนขวาบนเรียกว่าโซนอยุธยาตรงกลางเรียกว่าโซนวัดพระแก้วนะครับผมและจะมี
โซนมรณะ
ดี แอล ซี เสริมก็คือจะเป็นพวกเขาตะปูหรือเล็กๆน้อยๆนะครับและโซนบนสุดนะครับจะเรียกโซนนี้ว่าโซนเอลเดอร์นะฮะเอาล่ะถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับพวกคุณพร้อมที่จะเรียนรู้กับ map ประเทศไทยหรือยังครับ
นกพิราบนกพิราบ
โอเค
เอ้ยนกพิราบ
ไอ้หวัดนก
ตรงตรงแรกที่พวกคุณมานะครับมีสถานที่นี้ชื่อว่าเสาชิงช้านะครับเป็นสถานที่ที่ปกติจะมีนกพิราบเยอะนะครับเอาง่ายคือมันคือสถานที่ถ่ายรูปนะครับที่อยู่ตรงเสาชิงช้าอะไรครับตรงฝั่งพระนครนะฮะโอ้โหก็คือทำเหมือนนะครับแต่ทำไมคุณรู้สึกว่าเสามันสูงจังวะ
เออ
เสาของจริงไม่น่าสูงขนาดนี้นะเอาจริง
สูงนะ อันนี้เขาแบบมันต้องสร้างให้ massive ไง
มาซ้ายมาสี่โอเคครับมาเรามาแต่ละที่กันเลยดีกว่าครับผมขออนุญาต ที พี ทุกคนตามผมมานะฮะเอาล่ะโอเคนายตามลงมานะอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรตึกนี้ชื่ออะไร
ตึกตึกตึกใบตึกใบเตย
แต่ว่า
ตึกนี้ชื่ออะไรตึกนี้ชื่ออะไรนี่ตึกนี้
ตึกใบเตยไงตึกใบเตย
คือใบเตย
ตึกไปเตยมึงอ่ะนี่ตึกใบหยกนะครับตึกนี้นะฮะเป็นตึกที่เรียกว่ามีบุฟเฟ่อาหารสุดแสนอร่อยอยู่ในตึกนี้นะครับนี่เดี๋ยว
มีเบียร์อยู่ข้างบนปะ
เออเออว่ะอยากรู้มีพี่เบียร์ไหมอะ
เฮ้ย
มีเบียร์อยู่นี่ปะ
ตามมาเลยเพื่อน มันก็ดูดีนะเอาจริงคือแบบเขาตกแต่งภายในครบหมดเลยเนาะชั้นบุฟเฟ่เออชั้นบุฟเฟ่ใบหยกมีปะวะ
เอ้ยอันนี้ขึ้น
พี่เบียร์ไม่อยู่บอกว่าพี่เบียร์ไปถ่ายคลิปไปคิวเตโอป้า
อ๋อ
เอ้าเหรอโอเคโอเคโอเคอุ้ยโซนต่อไปครับโซนตรงนี้นะครับเรามาดูโซนตรงนี้กันฮะตรงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเด็กๆ
เออ
เอ้ย
เขาน่าจะรู้กันนะฮะโซนนี้มีชื่อว่าโซนสยามเนาะสยามเปิดใหม่นะครับชื่อสยามสยามวันสยาม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเป็นคน
สยามเปิดใหม่ไหนมีคนก็ถ่ายคลิปสัมภาษณ์กันบ้างวะมี
สยามสเคปอ๋อนี่สยามสเคป
โอ้น้อง
เออสยามสเคป
ไงนี่กูจำชื่อได้แล้ว
สถานที่นี้ฮะคือสยามสเคปนะครับซึ่งข้างบนสยามสเคปตัวนี้ก็จะมีสวนเนาะเป็นสวนสวนลอยฟ้านะครับประมาณนี้ฮะก็ทำเหมือนอยู่นะเอาจริงแต่แต่ปกติสยามสเคปมันจะมีที่เรียนพิเศษอ่ะโอ้ยข้างล่างเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศเป็นแบบโอ้โห
จริง
ดูหรูดูหรูกว่าสยามสเคปที่ผมรู้จักอีกวะ กูจะโอ้โหมันมีตู้ปลาด้วยตอนกูไปนี่ไม่มีตู้ปลานะผมจำได้มันมี
<laughs> เออ
มันไม่มีตู้ปลามันเป็นห้องโล่งอ่ะมีมีมีเฉื่อเอาง่ายๆอ่ะตรงโซนนี้ครับโซนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นเยาวราชปะเหมือนปะ
น่าใช่บ้านไอจิมอ่ะ
บ้านในจิมแล้วกันนะเพราะว่าผมว่าตรงนี้มันมองมองแล้วมันเหมือนนะมันเหมือนอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีรถสองทางเนาะแล้ว
คนคนนี้รู้จักคนนี้รู้จักป้าแจ๋วเนี่ย
ใครอะ
ไหนป้าแจ๋ว
เนี่ยเนี่ย
คิโมหลายสู้
ยากแล้วอันนี้อันนี้เจ๊ไฝ
โอเคครับมาเ
จะไปเหรอโอ้
เหม็น
ออจริงอะใส่แว่นตา
ใครใครเก็บปู
เหม็นเลย
ด้วยเหี้ยจะไฟ
เหม็นไม่ได้ใส่แว่นนะ
โอเคครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นคำว่า แท็กซี่ก็มีป้ายทะเบียนด้วยเนาะเนี่ยนีห้าสี่หนึ่งสามโอเคครับเรามาตึกตรงนี้กันดีกว่านะครับตึกตรงนี้นะฮะมีชื่อว่าตึกร้างนะครับมันเป็นตึกร้างตรงย่านแถวสาทรป่ะ
เดี๋ยวที่เขาชอบถ่ายหนังกันน่ะ
ที่ส่วนใหญ่จะมาถ่ายเป็นพวกหนังผีหรือไม่ก็แบบเป็นหนังสั้นนะครับตึกตรงนี้นะฮะเนี่ยที่ทุกคนเห็นกันนะครับคือข้างในเคยเป็นตึกร้างนะครับเป็นตึกร้างแถวสาทรนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าทำไมเขาถึงไม่ขายสักทีเพราะอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ มันมีคนเขาทำใช่ไหมเหมือนมัน
เออมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าแบบมันเป็นตึกร้างอะเนาะที่เขามาถ่ายหนังกันนะครับส่วนตรงนี้เขาก็แบบเป็นโซนถ่ายหนังกันแบบชัดเจนนะฮะนี่เผื่อบางคนไม่เห็นกันนะครับแต่ผมว่าทำออกมา
ใช่
detail สมจริงมากนะสมกับตึกร้างจริงๆอะถ้าเกิดเทียบแบบของจริงคือเหมือนเป๊ะนะครับส่วนตึกตรงนี้นะครับตึกตรงนี้ผมขอพูดก่อนนะครับว่าตึกตัวนี้มีชื่อว่าตึกตัว
เหมือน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 
G นะครับ G Tower นะครับเป็นตึกที่มีรูปร่างเป็นตัว G นะฮะที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากหลักการตึกนี้มันเป็นแบบเป็นคอนโดป่ะไอ้ยอง
ตึกตัวจี
ที่ ชื่อว่าใช่มั้งถ้าจำไม่ผิดแต่จำได้ว่ามันอยู่แถวพระรามเก้าอ่ะ
มันน่าจะเป็น ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจากที่ผมคำนวณนะรู้จักป่ะไอ้จิมเฮียฮงอ่ะ
เกี่ยวเหรอ
ดีโอสยาม
เออ ไม่รู้จักดีโอสยามเหรอไอจิม
นี่ร้าน ร้านปืนเฮียฮงครับที่หลังดีโอสยามนะครับเรามาดูหน่อยว่าแถวนี้มีเฮียฮงหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ
<laughs> ดูนี่มีหงเปล่า
มือปืนมือปืนมีนายอะตรงเนี้ยนะร้านผมว่าเขาทำดีอยู่นะ
<laughs> มึงเป็นมีนายมึงเป็นมีนาย
คือในทุกที่อะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลองดูในทุกที่ใช่ไหมมันจะมี
ตึกอะไร
ของตกแต่งเอาไว้เต็มไปหมดเลยครับคือทุกที่มันจะแบบตกแต่งเอาไว้นี่แท็กซี่สีชมพู
ละเอียดละเอียดมาก
ของตกแต่ง
แล้วมึงรู้ไหมว่าป้ายทะเบียนรถแต่ละคันอ่ะเป็นจริงๆนะเว้ยเขาไปเก็บมาทะเบียนตรงเลย
จมหกแปดหกเจ็ดนะ
ไม่เหมือนด้วย ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
กูมั่วกูมั่วนี่กูมั่วกูมั่ว
ตรงนี้ครับจะเป็นย่านเมืองเก่านะครับจากที่ทุกคนดูตรงฝั่งนี้นะฮะมันจะเป็นแบบว่าสถานที่ที่เขาเอาไปถ่ายแบบถ่ายเท่ๆกันเนาะไอ้ที่มันที่มันอยู่ตรงแถวตลาดน้อยอะแถวแถวป้อมแถวป้อมเลยหลังจากนั้นเราจะมาสู่สถานที่ที่สำคัญสุดๆของประเทศไทยนะครับสถานที่ที่ห้ามคนใส่ขาสั้นเข้านะฮะสถานที่นี้นะครับถูกเรียกว่าวัดพระแก้วนะครับผมซึ่งวัดพระแก้วนะฮะจะเป็นวัดที่นำพระแก้วมรกตมาไว้ในวัดนะครับก็คือเป็นพระที่ทำจาก
แต่ ใช่ เออ จริงครับ
emerald นะครับซึ่งสีของพระแก้วมรกตก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูนะฮะฤดูหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่งฤดูหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่งมันถูกเรียกมันเลยถูกเรียกว่าพระแก้วมรกตครับมันเลยเป็นแบบว่าคนแต่ก่อนมันรู้สึกว้าวอ่ะเปลี่ยนตามฤดูอะไรอย่างเงี้ยแบบสีสีนี้
โอ้
โอ้ย
นี่เห็นไหม
fun fact นะในวัดมีบริการนวดนะเผื่อใครไม่รู้
แล้วก็จะเห็นนะครับกำลังไหว้พระแก้วมรกตอยู่นะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตเนาะซึ่งแน่นอนว่าตามรูปแบบนะครับก็คือไปอัญเชิญมาจากล้านนาแล้วแล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณดูนะครับตรงตรงพรมหรือว่าตรงข้างบนนะครับปกติวัดเนี่ยมันจะมีพวกรอยแบบว่าเห็นปะ
แครอท นี่เก็บเก็บรายละเอียดอยู่ในหัว
ลายกระหนกลายกระหนก
ลายกระหนกใช่ทั้งพรมแล้วพวกนี้มันจะฟีลแบบเหมือนเรากำลังดูลายกระหนกอยู่อะ
โอ้รายละเอียดนี้ดีนะเก่งนะเนี่ยที่เขาเป็นพาร์ทเรียงๆอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นพระที่เรียงกันอะไอ้จิมทีพีมาเพื่อน
ใช่ใช่
ตรงเนี้ยครับที่แบบว่าเวลาเขามาถ่ายรูปอะเวลานักท่องเที่ยวจีนนะครับมาถ่ายรูปอะตรงจุดจุดเนี้ยจะเป็นพระที่เรียงกันนะเป็นพระเรียง
ได้แบบ
ที่ยอดฮิตเลยตรงเนี้ย
กัน ยอดฮิตจะเป็นจะเป็นที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวจีนเลยครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาถ่ายอะมันจะเป็นพระเรียงกันที่สวยๆอะ
อ๋อที่นี่ไงจะเป็นแบบมีหลายปรางมีหลายปรางเขาเรียกว่าปรางเว้ยใช่ปะ
ใช่ เออ เป็นพระเรียงกัน
นี่แหละมีปางวาลีปางวา
<laughs> ผมโอเคครับแล้วจุดตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดที่พิเศษมากนะครับตามเข้ามาเลยครับจุดตรงนี้เป็นในวัดนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดที่บ่งบอกคนที่เป็นคนสร้าง map map นี้นะครับนี่
อุ้ยอีเซ่
เป็น Easter egg ครับ Easter egg ว่าใครเป็นคนสร้าง
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
map แบบนี้บ้างนะครับก็จะมีคนที่เบบี้เบย์ฟุกุดะนี่ครับเจสกา เนี่ยรายชื่อของคนที่สร้าง map นี้ขึ้นมานะครับผมทั้งหมดฮะนี่เป็นไง
อุ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง ใช้คนแค่นี้น่าจะสร้างสองอาทิตย์เสร็จโอ้โหโหดจัดอะ
แม่ง
หรือว่าอันนี้บ้างเป็นคนหลักๆบ้างที่เขาสร้าง
เฮ้ยเขามีเขามีคนสร้างแค่สิบคนเองนะเนี่ยก็
แต่ว่า
โอ้โหโหดจัดเลยอะ
คือสิบคนทั้งหมดครับเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นใช่ตรงนี้เป็นเครดิต
ไม่เป็นอันนี้เหรอ เครดิตปะ
ดี แอล ซี แบบว่าเป็นเหมือน Easter egg ไงว่าตรงนี้เป็นคนสร้างทั้งหมดนี่นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น เจ ดี ขนาดใหญ่นะฮะตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรง เจ ดี ขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นที่เก็บที่เขาเดินเวียนเทียนกันแน่เลยดูดิเหมือนเขากำลังถือเตรียม
ได้ถ่ายรูปตรงนี้
เวียนเทียนกันอยู่อะนะครับใช่ปะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละที่เขาชอบมาเดินเวียนเทียนกัน
แถวนี้ครับ ใช่แถวนี้เป็นแถวที่เขามาเวียนเทียนกันนะฮะดูแบบเป็นเจดีแบบยิ่งใหญ่ปะ
เหมือนเหมือนเหมือน
ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเหมือนว่ากำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เนี่ยเลยผมทีพีทุกคนเห็นปะทุกคนเหมือนว่าเขากำลัง
เออ
โหดจังวะ
แบบเขากำลังถือ item ถืออุปกรณ์เพื่อกำลังไปเตรียมเวียนเทียน
เนี่ยเวนเทียน
เออเนี่ย
อะไรแบบนี้
เนี่ยแหละ
ดอกไม้ไม่ดอกไม้นี่เขาจะไปไหว้พระข้างในโบสถ์นี่ไง
เออ เออเนาะนี่ไงไฟพาในโบสถ์ไง
โอ้ย
นี่ไงดูเขาถ้าเก็บรายละเอียดแบบมีคนเดินเข้าคนเดินออกคนเดินสวนไปสวนมานะเอ้ย
มีมีแม่ลูกด้วยเนี่ยแม่ลูกแม่ลูก
เก็บ detail จัดอะ ยังไม่รู้กุ้ยลูกแบบโตขึ้นมานิดนึงนะไม่ใช่เด็กนะอันนี้
เออนี่นี่นี่
ยอมไปยอกอ่ะโหด
นี่นี่นี่
นี่
วัดโพวัดแจ้งยักษ์ยักษ์ยักษ์หน้าประตูไง
เออยันมาผมเออยันยัน
ยักษ์วัดโพยักษ์วัดแจ้งนี่
อันนี้มันต้องแต่แต่ถ้าทำจะละเอียดเราต้องหันหันเข้าไปน้ำปะ
รัว
นี่เออว่ะ
อันนี้เขาเอามารวมกันเนี่ยเขาคงทำไม่นานไม่ได้ปะ
แล้วก็มารวมกันเอามารวมกัน
ใช่อุ้ยแต่ยักษ์ตัวนี้นี่กูจำได้เคยเจอจัมโบ้เอนะเว้ย
เออใช่เคยดูว่ามันเจอจัมโบเอตอนเด็กอ่ะ
อันนี้อันนี้ต้นกล้วยครับต้นกล้วย
โอ้ย เฮีย
เอ้ยต้นกล้วยเอ้ยเหมือนนี่เหมือน
ต้นกล้วยเหมือนจัดจิ๊บดูดิ
ไม่รู้คิดได้ไงวันนี้เหมือนจัด
มีต้น มีต้นกล้วยเลยเหรอ
ต้นกล้วยต้นกล้วยโซนนี้เป็นโซนทุ่งนาเนาะนะครับแล้วก็จะมีควายแล้วก็มีเถียงนาเถียงนานี่
เออเนี่ย ตอนไหนเถียงนา
นี่นี่นี่ใช่ปะ
เชียงามขีดโหดก็ได้ตะโกนเต้าเทียง
เย้ เย้
ไอ้บ้านเดอะซีรีส์
เอ้ยไทยบ้านเดอะซีรีส์เนี่ย
เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเหมือนเนี่ยต่างจังหวัดกูเคยไปเป็นแบบนี้แหละเถียงนา
นี่เป็นไงอันนี้ก็เป็นแบบว่ายะเป็นแบบกำลังทำนาอยู่นะครับอ้าวมีมึงอีกตัวหนึ่งไง
ก็มีควายหลายตัวแล้วนะ
<laughs> ยืนยืนวิ่งไปวิ่งมาอีกสามตัว
โอเคครับ
แรงมาก
ตอนนี้ก็เป็นเถียงนาเนาะเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปดีกว่าครับโซนนี้ยังไม่ได้ไปดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาต warp ไปโซนนี้ทุกคน warp ทุกคนมาโซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในโซนที่เรียกว่าโซนซ้ายล่างนะครับโซนซ้ายล่างตรงนี้นะครับจะเป็นโซนเมืองติดแม่น้ำนะครับนี่เมื่อเราข้ามผ่านสะพานนี้มานะครับผมก็ได้เป็นเมืองแบบว่าเป็นแบบหมู่บ้านที่ติดกับแม่น้ำเนาะเป็น feel แบบตลาดน้ำเก่านะครับ
ตลาดน้ำอัมพวาหรืออยุธยาก็แบบนี้
เฮ้เนี่ยเห็นปะก็จะมีแบบคุณลุงคุณป้านั่งขายของกันริมน้ำเนี่ย
เออ
อืม
โอ้
ไม่ได้ไปนานนะตลาดน้ำ
อันนี้นี่ขายขายขายไก่ปิ้งขายไก่ปิ้งดูดิ
สวยจริงนะสวยจริง เอ้ยใกล้ใกล้ใกล้เฮ้ย
ไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไอชิบเลือกไก่ปิ้ง
นี่ชาวไซย่าขายไก่ปิ้ง
ชาวไซย่า
ไปดูชาวสยามต้องขายไก่ปิ้งอะ
โอ้ยเหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย
เฮ้ย
ทำไมอะ
โอ้เหมือนเลยมาดูดิโอ้โถยองโถยอง
ไอ้เหี้ยโอ้โถยองโถยองโอ้ยห้องน้ำไม่เหมือนเลยเพื่อน
โถโถยอง
อันนี้อันนี้อันนี้ร้านนวดร้านนวดปะใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ detail จริง detail จริง detail จัดเลยอะทุกคนทุกที่ในเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตร detail อะครับแล้วตรงโซนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ไงนี่นี่นี่ทีพีนะ โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าเขามาปั้นเครื่องปั้นดินเผาอะข้างล่างก็จะเป็นแบบที่ปั้นเครื่องปั้นดินเผาแบบบ้านไทย
อ่า อ่า
ไทยไทยสไตล์
Fun fact นะครับพวกคุณรู้ไหมว่าบ้านไทยแต่ก่อนทำไมต้องยกสูง
ผมอ่ะ
น้ำท่วม
เฮ้ยเก่งมาก
อีกูฉลาดจริงเลยเนี่ย
ที่จะสนแล้วเป็นคนไทยทำไมคนจีนตอบได้เมื่อกี้
กูก็ตอบเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ก็ถามไงก็บอกก็ถึงถามว่าทำไมคนจีนตอบได้
อันอันนี้ครับอันนี้พระใหญ่ๆเหรอ
ไอ้เหี้ย
ใหญ่ <laughs> ไทยใหญ่
มันดีมากจนผมว่ามัน present ในสิบนาทีไม่น่าหมดอะใครมันจะ present หมดว่าสิบนาทีอะ
ถ้าเกิดมี mod ไอ้นี่นะเป็นแบบ
แบบเก็บ detail ละเอียดละเอียดเยอะแยะเลยอะ
เป็น custom เอ็น พี ซี อะเนาะ
เออ
แทนตัว
ว่าแบบถ้าเกิด present จริงๆน่าจะใช้เป็นชั่วโมงอะ นี่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้สวนกุหลาบปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีมีสอบภาษาไทยสอบภาษาไทย Feastable โอ้โห
เออ
Feastable
ไม่ใช่สวนกุหลาบแต่เป็น
feasible
ไม่ไม่ไม่อะไร Feastable
Feastable อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่สวนกุหลาบ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่สวน
โอ้
ไม่ใช่สวนกุหลาบเป็น
กุหลาบนะ Feastable
ย
feasible
โอเคครับมาตรงฝั่งนี้นะฮะก็จะมีผลไม้และผักแสนอร่อยนะครับโอเคครับตอนนี้นะฮะเรา ที พี มาเลยครับตอนนี้เรากำลังไปสู่โซนโซนไทยโบราณนะครับตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่าโซนในแถบอีสานแหละ
นะครับลูกครึ่งอีสานเนี่ยกูจะอธิบายเองตอนนี้
เออไหน
ถ้ามึงเป็นคลื่นสารนะกูรู้
เออพ่อเป็นคนอีสานไอ้น้อง
มาเร็วไอ้เครื่องจีนวิ่งมาเร็ว
เออ
โอ้โหแหม
ๆไปไปไปคนอีสาน
เอาล่ะจากความจำของกูที่กลับบ้านต่างจังหวัดของพ่อกูแล้วก็ค่อนข้างเหมือนนะเหมือนต่างจังหวัดนี่
นี่ต้นกล้วย
ไอ้จะมีต้นมะม่วงส่วนใหญ่นี่ความลับนะคนอีสานส่วนใหญ่จะปลูกต้นมะม่วงไว้ที่บ้านไม่รู้ทำไมเพราะบ้านพ่อกูก็มี
แล้วแล้วทำไมมันไม่มีคนกินซอยจูกันนะ
เอออันนี้เขาอาจจะไม่เก็บ detail หรือเปล่าอันนี้โดนหักคะแนนหรือเปล่านี่ที่จิมมี่ให้เจ็ดเพราะคนไม่กินซอยจุ
ต้อง ต้อง ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เออ
ไหนตำบักหุ่งไงตำบักหุ่งอ่ะ
ไอ้อันนี้ นี่เขาเก็บ detail นะ
ทำไมอ่ะ
คนอีสานส่วนมากจะมีแบบว่าเป็นเป็นผัวแบบฝรั่งนี่รถหรู
โอ้
เฮียอะไรสัตว์
โห
เฮียอะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนคนคนอีสานไอ้เหี้ย
พูดเฮีย เฮียเฮียอะไรมึงเนี่ยโอ้ยเฮียนี่มันทุเรศจริงเลยดูมันพูดดิ
เออ
รู้มึงตัดออกแล้วพูดไปกันแล้ว
ไม่ไม่ตัด
ไม่ตัด
โอ้โหจับกูด้วยเหี้ยเลย
เฮ้ยตรงนี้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 โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ไปโรงเรียน
นี่โรงเรียนครับ
เฮ้ยโรงเรียนเฮ้ยโรงไอ้แค่เหมือนจริงเหมือนแบบโรงเรียนต่างจังหวัดจริงแบบเนี้ย
เนี่ยก็จะมีครูแล้วก็และในแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีแบบอาจารย์ที่คอยสอนคอยสอนด้วยนะดูดิแต่ละห้องเนี่ย
เออ
ใช่หรอเขาเก็บ
เออมันจะมีอาจารย์ที่คอยสอนด้วย
detail ขนาดนี้โอ้เขาเก็บ detail ขนาดนี้ด้วยเหรอ
ดูดิแล้วแบบนักเรียนหัวแต่ละคนอ่ะหัวอาจารย์กับหัวนักเรียนอ่ะต่างกันนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่หัวเดียวกันนะหัวต่างกันหมดเลยนะ
เหมือนห้องเรียนจริงด้วยมีประตูหลังประตูหน้า
เชื่อ
ดูดิโคตรน่ารักอ่ะ
โซนนี้เป็นวัดก่อนที่จะไปถึงสวนสนุกนะครับนี่ก็จะเป็นเนี่ย
แล้วนี่ไงเป็นเหมือนงานวัดป่ะมีมีไฟเนี่ยมีมีสายไฟติดใช่ป่ะไฟสีสี
เออว่ามันน่าจะเป็นงานวัดนะ
ไอ้ไอ้ฟิล์มเมอร์มาทำเปล่าวะ
เอ้ยโอ้โห
นะจัดจัดแซงเหรอ
ใช่ไงก็เนี่ยไฟสีสีนะ
เอออันนี้เป็นไฟสีๆในงานวัดนะครับงานวัดก็จะมีเนี่ยม้าหมุนเนี่ยโอ้โหนะม้าม้านี่มังกร
อันนี้เหมือนงานวัดจริงให้อาหารสัตว์เลย
ไหน อันนี้อันนี้ครับ
งานวัดจริง
เออ
ปลาโป่งหมูปิ้งไอ้ใครอาหารสัตว์
ให้อาหารสัตว์
ไอ้ไอ้เฮ้ยนินจาตัวนี้ก็ขายขนมเนี่ยขายโดนัทเนี่ยแล้วก็มีมันน่าจะมีนะเนาะอันนี้อันนี้ขายน้ำซ่าไงอันนี้ขายแล้วนะไอ้ที่มันน้ำซ่า
เออน้ำซ่าน้ำซ่าจรวดจรวด
ซาสี่เหรอซาสี่เหรอ
เออซาซี่ซาซี่นี่
เฮ้ย Mr.Beast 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 แจกช็อกโกแลต
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตะมินมาขายพี่ตะเบอร์ตรงนี้ด้วยจิม
อะไรนะ
มิสเตอร์บีมาแจก Feastables ตรงนี้ด้วยมิสเตอร์บีแจก
มิสเตอร์บีขายมิสเตอร์เบิล
Feastables ในงานวัด
พี่จะมีไข่ไข่ฟิตเบิลด้วยเหรอ
เฮ้ยมิสเตอร์บีแจก Feastables
เฮ้ยไอ้ยิงตุ๊กตาแล้วเขาเขาแบบหาหัวตุ๊กตามายังเหมือนนะเขาทำไงวะ
ไอ้ตุ๊กตาไหนตุ๊กตาที่มันงูดูโง่ๆตุ๊กตาที่มันที่มันยิงยิงแล้วได้ละได้ทีละอันเข้าสู่เมืองต่อไปดีกว่าครับตอนนี้เราถึงเวลาออกจากการคืนแล้วนะฮะพร้อมยังครับออกจากการเป็น
เออตุ๊กตาโง่ๆ พอพอ
จ้ะ
กลางคืนครับเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนครับทุกหน้าร้อนนะฮะทุกคนน่าจะได้มาที่นี่กันนะครับอยุธยาครับสถานที่ที่อาจารย์แม่งชอบพามาหน้าร้อนไม่รู้ทำไมเหมือนกันร้อนชิบหาย
โอ้ ถูก นอกจากสายใหม่กูไม่รู้จะมาทำไมตรงนี้
นี่คืออยุธยาเมืองเก่านะครับผมที่อาจารย์ชอบพาเรามาในช่วงหน้าร้อนนะคือปกติหน้าร้อนนี่รถทัวร์โรงเรียนจะเต็มครับเต็มอยุธยาเลยฮะ
จริง รอเลยครับ
แม่งจะมีสองงาน
ดู
ทัศนศึกษาทัศนศึกษาไง
มันจะมีสองงานเว้ย
แล้วก็ไปดู
หนึ่งคือหนึ่งคือให้มึงมาให้มึงมาดูเมืองโบราณสองให้มึงมาสัมภาษณ์ฝรั่ง
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเคย
Hey you hey you hey you help me help me bro
กู กู
เออ
กูเคยโดนกูเคยโดนรวบสองอย่างเลยในที่เดียวกัน
สองคือมึงให้มึงมาสัมภาษณ์ฝรั่งมาเรามาดูกันดีกว่าเข้ามาในเมืองนี้เข้าไปข้างในกันดีกว่าเพื่อนอยุธยา
ขออนุญาตเข้านะครับนี่หวัดดีก่อน
<laughs> โอ
อุ้ย
้ เขาคุมโทนสีอะไรเหมือนด้วยนะ
ดูตัวนี้เป็น
อุ้ย
เหมือนมากเลย
โอ้ยตกน้ำตกน้ำช่วยด้วยผมแปม
เฮ้ย
ไอ้แป๊ะตกน้ำ
เจอ
พ่อมึง
นี่ครับอันนี้จะเป็นเมืองนครเก่าอยุธยานะครับ
เฮ้ยกูจำได้ว่าถ้าเดินขึ้นไปข้างบนมันจะมีไอ้นี่มันจะ
มีอะไร
มึงบินเนี่ยมึงไม่เดินเนี่ย
มีรูปปั้น นี่ไงเหมือนจริงด้วยมีจริงด้วยกูจำได้เดินขึ้นมามันจะมีให้ไหว้
วัดแต่ละวัดมันจะมีแบบ
อันนี้เรามีพระพุทธรูป
detail ของมันนะกูอยากรู้อ่ะกูอยากขอดูหน่อย ดี แอล ซี ตอนนี้มีฟิสมีมิสเตอร์บีมาแจกของไหมอ่ะเขาใส่ detail มิสเตอร์บีแจกของเกือบทุกที่เลยนะเอาจริงอะถ้าเกิดเราดูอะไม่ใช่กูไม่ใช่กูบินอยู่แถวนี้กูเจอ
<laughs>
Feastables อีกแล้วนะ ดี แอล ซี อันนี้เป็น ดี แอล ซี ที่ไม่ได้ไม่ได้นับถูกนะเป็นเมืองใหญ่เนาะ
อ๋อวัดวัดที่อยู่ในน้ำวัดที่อยู่ในถ้ำ
วัดที่อยู่ในถ้ำครับเป็นวัดที่มีแสงส่องลงมาแค่วัดนี้วัดเดียวนะฮะ
ใช่แบบมันมันจะเป็นมันจะเป็น
แถวเขาตะปูป่ะเนี่ย
มันจะเป็นโพรงถ้ำแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็แบบมันจะเป็นโพรงที่แบบมีตรงนี้พอดีสวยนะ
ใช่ โคตรสวยอะ แล้วก็ตรง
เก็บ detail ดีจัด
ตรงมาข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่เรียกกันว่า Welcome to กระบี่
เย้
โอ้
กระบี่มาแมน
ย
กระบี่มาแล้วเข้าตะปูเข้าตะปูนะครับ
โอ้
โอ้ตัวนี้ของแท้ว่ะเพื่อน
ข้าวจะพูดนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือเนาะเป็นเรือเฮ้ยเฮียมีมีมิสเตอร์บีแจก Feastables วะ
เรือเรือเรือทัวร์เรือทัวร์ครับ
มาเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับตรงนี้ครับเรามาดูเรือพระที่นั่งก่อนรู้จักไหมเรือพระที่นั่งอ่ะ
ไหนไหนนะ รู้รู้รู้
นี่เรือพระที่นั่งครับ
เรือใหญ
เป็นเรือใหญ่ครับแล้วมีพายครับซึ่งจะพายในทุกๆเทศกาลนะครับทุกปีจะมีหนึ่งจะมีกี่รอบไม่กี่รอบสองรอบสองรอบนะครับที่เขาจะพายกันนะฮะเป็นเรือพระที่นั่งนะครับผมนี่อุ้ยแต่มันเขาทำสวยมากนะ
่ อ๋อนี่ก็ แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรหัวเรือป่ะที่เขาแบบที่เขาที่เขา
เออ
เข่งกันอะ โอเคเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะเพื่อนใช่ถ้าเกิดลองบินดูมันจะมีรอยของแม่น้ำเห็นป่ะแบบรอย
เลยได้เป็นหัวแถวว่า
เขาทำแบบกด
ว่า
detail ให้กดกดเปิด map ขึ้นมาจะเป็น detail น้ำ
หรอเออเนาะ
มึงลองด้วย
ว้าวมากอะข้างนอกก็เป็นแบบ feel detail น้ำมาเห็นปะตรงพญานาคอะ
ของแท้ว่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยไปดูพญานาคสุดท้ายนะครับถึงเวลาเข้าสู่นครสวรรค์แล้วนะครับไม่ใช่นครสวรรค์ที่เป็นจังหวัดนะ
<laughs> บ้านยังแม่เกิดนครสวรรค์
เหี้ย อันนี้เราเข้าสู่นี่
นครดารา
มีช้างเอราวัณช้างสามเสียน
เออช้างเอราวัณ
เทวดงเทวดาเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้
สถาน สถานีต่อไปช้างเอราวัณ
สถานที่ต่อไปเอาละเราเข้าสู่สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสถานที่ของอุ้ยใครนั่งอยู่ตรงกลางอะเพื่อนเพื่อนจิม
ครับเพื่อน
ใครนั่งอยู่ตรงกลางครับเพื่อน
มังมังกรฟ้า
โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเอ่อน่าจะเป็นโซนของเจ้านะครับจากที่ผมคิดไว้ซึ่ง
จริง
โซนนี้ผมขออนุญาตให้ทุกคนมาดู detail เองนะครับไม่ขอพูดเยอะนะครับยังรักครอบครัวอยู่นะฮะ
จริงครับเดี๋ยวพ่อโทรตาม
พ่อมึงไง
เดี๋ยวพ่อโทรตามครับ
<laughs>
แต่ว่าการสถาปัตยกรรมที่สร้างที่สร้างตัววังเนี่ย ถือว่าทำสวยมากเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นแบบของโลไอ้บ้านเรือนไทยที่มันเป็นลาย
สวยจริง อ่าลายกระหนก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 
กูอธิบายไม่ถูกอะไรกันหนกอ่ะเออ มาดูส่วนนี้กันนะครับตรงนี้คือส่วนพญานาคนะครับส่วนพญานาคตรงนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะฮะก็คือจะเป็นความสวยงามตรงนี้นะครับนี่
มึงดูดิเขาเก็บ detail นี้ด้วย
เขาเก็บ detail เยอะมากครับเออเก็บ detail แบบเป็นคลื่นน้ำเนาะเป็น
เนี่ยดูดิ
feel แบบ
พญานาคพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีน้ำกระเซ็นตรงเนี้ย
คลื่นน้ำคลื่นน้ำเป็นน้ำกระเซ็นคือแบบทุกทุก
ยอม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 
detail อ่ะมันดูแบบมันดูมีมิติหมดเลยอ่ะคุณดูทั้งเกล็ดทั้งอะไรพวกเนี้ยมันเป็น feel มีมิติอ่ะและและความสำคัญครับคือถ้าเกิดกด M เนี่ยคุณจะเห็นเหมือนว่าพญานาคอ่ะมีเป็นคลื่นน้ำอยู่เห็นปะแล้วก็เนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยคลื่นซัดแบบตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเนี่ยคลื่นอยู่บนตัว
เฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดูอันอันซ้ายบนเห็นปะ
น้ำกระเซ็นในน้อง
โอเคครับเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีผีนางรำกับกระสือด้วย
เฮ้ยใช่เออ
มีผีนางรำนี่กับ
เฮ้ย
โอ้ย
กระสือ
ลาตีลาตีลาตี
นี่มีผีนางรำแล้วก็มีกระสือ
ไม่โอ้
มาครับรอบสุดท้ายฮะ เจอกันกลางคืนนะทุกคนพร้อมยังกลางคืน มาอู้กลางคืน
บินบินทั่วเลยได้ปะกลางคืน
บินทั่วเลยเพื่อน
จะ
กลางคืนทุกทุก
จะ present สิบห้านาทียังไงหมดวะรายละเอียดขนาดเนี้ย
สวยจัด คุณดูในตอนกลางคืนเนี่ยแม่งแบบสวยจัดอะตรงเนี้ยแบบ
ที่รายละเอียดขนาดนี้มันจะสิบห้านาทียังไงหมดก่อน
เขาบอกว่าอยากได้ present อะที่ที่คนสร้างเขาบอกว่าอยาก present มากก็คือตรงวัดตรงโซนวัดพระแก้วไปตอนกลางคืน
ใช่เหรอ
โว้
กูบอกเลยถ้าเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนตอนไอ้นี่นะตอน present นะโหดเลย
กรุงเทพมหานครน่ะไอ้น้อง
เจ้าโอ้โหของจริงสองอาทิตย์เวอร์จริงนะเว้ยสองอาทิตย์เนี่ย
คือแบบคือคือคือแบบเนี้ยมันทำดีทุกอย่างเลยครับผมพูดตรงว่าผมหาแบบมันมันดีมากๆครับมันเป็นแบบที่ดีแบบดีมากเลยแต่มันขาดอย่างเดียวเลยเว้ย
มึงเตรียมตัวนะไม่ไม่ต้องทำอะไรฮาๆแน่
ขาดอะไร
ขาดอย่างเดียวเว้ยเฮียมันมันขาด
มึงจะไปทำอะไรฮ่าๆออกมา
มัน มันขาดสกาหมูกระทะ
เออตรงพระรามเก้าไม่มีสกาวหมูกระทะได้ไงครับ
เฮ้ยมีสกาเนี่ยตรงนี้ก็มี Feastables อีกแล้วเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่อะไรกับพี่ได้ป่าวะ
ไอ้เหี้ย เนี่ยกูเจอ Feastables เต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิอันนี้เป็นร้าน Feastables เล็กและตรงนี้นะครับเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันนะครับให้ทายที่สวนอะไรไม่ใช่สวนลุมไม่ใช่สวนลุมเอานี่ผมไปถ่ายอีกรอบสุดท้ายไอ้นิวถ่าย
สกาวหมู
Tinder ตรงไหน
เนาะ ส่วนตรงนั้นไงตรงร้านเกมอ่ะ
สวนเบญ นี่เพราะมันมีสะพานเรืองแสงนี่ไงสวนเบญ
ไอ้นิวไถ่
ใช่
Tinder อย่างนั้นเหรอ
นี่ตรงนี้ครับเป็นสถานที่ที่เพื่อนผมและหลายๆคนนะครับมาถ่ายรูปโปร Tinder กันนะฮะที่สวนเบญนะครับเสียดายไม่มีตัวเหี้ยเอ้ามีดีกว่าบินอยู่
จริงครับ ไหนมีเหรอ
มึงมึงไงโง่
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยหัวสีน้ำเงินด้วย
จะลำพวกกูอย่างนั้นเหรอ
โอเคครับก็สวัสดีเจอกันครับบาย